สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แพมจะให้ความรู้ในส่วนของการวิเคราะห์กราฟวันนี้นะคะ ในส่วนของ Time Frame Week ค่ะนะคะเป็น พี เอ Sell นะคะ แล้วก็ Day ก็เป็น พี เอ Sell นะคะ ซึ่ง สอง Time Frame เนี้ยค่ะเรียกว่าสอดคล้องกันนะคะ สอดคล้องกันก็คือเป็นไปตามทิศทางเดียวกัน คราวนี้กรณีจะเทรดหน้า sell ก็คือต้องรอ sell ที่แนวต้านนะคะ แนวต้านเอ่อตอนนี้กราฟมาถึง time frame เอช หนึ่ง แล้วนะคะ แล้วรอให้เกิด รอให้เกิด พี เอ Sell เอช หนึ่ง ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าตรงแผนการเทรดใน time frame day และ time frame week นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกราฟเรานะคะว่ายังไง เห็นไหมคะทำไมก็แพมถึงเลือกเทรดหน้า sell เพราะว่า week อะค่ะมันเป็น พี เอ sell ชัดเจนนะคะ เป็น พี เอ sell ชัดเจนมากนะคะ ก็คือนะคะ แท่งแดงกดไว้แล้วก็เป็น พี เอ ก็คือแท่งนี้เป็นลักษณะของแท่งแดง จึงเรียกว่า พี เอ sell แต่ว่าตอนนี้เขาเจอ area แนวรับในส่วนของ time frame day นะ ไปดูที่ time frame day ค่ะ time frame day ของเราเช้านี้จบเป็น พี เอ sell ชัดเจนนะคะ ก็คือก็คือกลืน กลืนแท่ง gap นะคะกลืนแท่ง gap ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ พี เอ sell นั่นเอง ไปดูที่ time frame เอช สี่ ค่ะ ตรงนี้แหละมันจะขัดแย้งกับเรานะคะ ถ้า สิบเอ็ดโมง เอช สี่ จบเป็นเขียวเนี่ย มันจะขัดแย้งกับเรานะคะ ขัดแย้งก็คือ week sell day sell แต่ เอช สี่ เป็น buy นะ เอช สี่ เป็น buy แบบนี้เขาเรียกว่าขัดแย้ง ซึ่งขัดแย้งแบบนี้ค่ะนะคะ มันก็เคยมีนะคะ พี เอ sell ที่แนวรับแล้วก็กราฟยกขึ้นสูงนะ แต่ว่าโค้ชแพมจะพาไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง time frame เอช หนึ่ง นะคะ สมมติว่ากราฟ break ที่ area แนวต้านนี้ เพราะเมื่อวานเนี่ยทำต้านไว้นะคะ ลักษณะของกราฟที่ทำกลุ่มแท่งเทียนแบบนี้เขาเรียกว่าทำแนวต้านนะทำมุมไว้ด้วย ถ้ากราฟวันนี้ไม่ยืนเหนือราคานี้นะคะ แล้วเกิด พี เอ sell เอช หนึ่ง อันนี้จะลงนะ เพราะว่า high มันจะเป็นลักษณะของ high ที่กดลงนะคะ แล้วก็จะต้องสร้าง low ที่ต่ำกว่าเดิม อันนี้เขาเรียกว่านะคะเป็นรูปแบบการลงนะคะ เป็นรูปแบบการลง ซึ่งเขาจะต้องทำ low ที่ต่ำกว่าเดิมแบบนี้ ดังนั้นสมมติว่าถ้า เอช สี่ เป็น พี เอ buy เอช หนึ่ง เป็น พี เอ sell เนี่ย อันนี้ อันนี้ เอช หนึ่ง เนี่ยมันจะตรง day แต่ว่ามันจะขัดแย้งกับ เอช สี่ ซึ่งเราอาจจะต้องไปสังเกตใน time frame M เล็ก เช่น อย่างที่คุณแพมบอกว่าเมื่อสักครู่ ถ้ากราฟเมื่อสักครู่นี้กราฟมาแค่ เอ็ม หนึ่ง นะคะ ไม่มีแรงมาถึง เอ็ม ห้า เบรกที่ เอ็ม หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาลงมาฝั่งเนี้ยเอ่อ indicator ตรงเนี้ยไอเส้น สองร้อยเนี่ยค่ะ มันจะกลายเป็นแนวรับนะ ถ้าสมมติว่า เอช สี่ เป็น พี เอ buy อะค่ะ โค้ชแพมแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเขาลงมานะ ถ้าสมมติเขาลงมา ยังไงให้เก็บก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าคนที่ sell แถว เอ็ม ห้า โซนเนี้ย ถ้าลงมาให้เก็บก่อน เพราะว่าถ้าลงไม่ได้มันจะมีการโยกขึ้นไปตาม เอช สี่ แบบนี้นะคะ กรณี เอช หนึ่ง เป็น พี เอ sell รอจบชั่วโมงก่อนนะคะ อันนี้คือกราฟสู้กันอยู่ แล้วก็รอให้จริงๆอ่ะมันต้องรอให้กราฟต่ำกว่า เอ็ม ห้า มันถึงจะลง นะเพราะว่ากราฟไม่ต่ำกว่า เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยตอนนี้มันจะยังไม่ลงเหมือนตอนนี้ค่ะกราฟมันยืนเหนือ เอ็ม หนึ่ง ได้เนี่ยตอนนี้ไต่ เอ็ม หนึ่ง นะคะพอไต่ เอ็ม หนึ่ง แล้วปุ๊บอะค่ะมันก็จะแบบมีแรงดันราคาขึ้นดันราคาขึ้นจนกว่ากราฟจะหลุดลงมาข้างล่างกราฟจะหลุดลงมาข้างล่างแบบนี้ตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับ เอ็ม ห้า ในในกลุ่มแท่งเทียนเล็กๆที่เห็นนะคะแล้วก็กรณีเขาจะลงอ่ะมันจะต้องมาถึงตรงนี้ อ่ะอันนี้ก็จะลงมาที่นี่แต่คราวนี้พอลงมาที่นี่ปุ๊บ เอช สี่ สิบเอ็ดโมงเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะจบเป็นเขียวนะ แล้วมันจะเบรกที่ เอ็ม ห้า ตรงเนี้ยนะคะก็ต้องระวังสมมติว่าใครได้บวกแล้วก็ออกมาตั้งหลักก็เดี๋ยวรออ่านกราฟบ่ายค่อยเทรดอีกครั้งหนึ่งก็ได้จะง่ายกว่านะคะจะง่ายกว่าตอนนี้กราฟเข้ากลุ่มแท่งเทียนอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ที่โค้ชแพมมองว่าให้ เอส แอล ที่สามสิบเอ็ดอ่ะถ้ามันยืนเหนือสามสิบเอ็ดไปฝั่งข้างบนอ่ะ เอช หนึ่ง มันจะกลายเป็น พี เอ buy ไปเลย นะคะถ้ายืนเหนือสามสิบเอ็ดข้างบนเนี่ยมันจะกลายเป็น พี เอ buy แล้วมันก็จะวิ่งมาที่ area แนวต้านเดิมโซนนี้ก็คือไส้ของเมื่อวันก่อน นะคะไส้ของเมื่อวันก่อนก็คือสามสิบเจ็ดตรงเนี้ยค่ะ นะคะไส้ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่า เอช หนึ่ง นะอย่างเช่นเอ่อสิบเอ็ดโมง เอช หนึ่ง เอช สี่ เป็น พี เอ sell เอช หนึ่ง เป็นเขียวนะคะมันจะพุ่งไปข้างบนนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่ามันมีแรงการขึ้นแล้วอย่างที่บอกว่าแนวต้านมันจะต้องบวกด้วย พี เอ sell เอช หนึ่ง มันถึงจะลง นะแล้วบางครั้งก็ไปเจอแนวรับ เอ็ม ห้า ก็ต้องระวังอีกนะคะดังนั้นสมมติว่าถ้าใครถืออยู่เข้าอยู่นะคะถ้าแตะแล้วก็คือต้องยอมแล้วก็เดี๋ยวหาจุดเข้าทำกำไรใหม่นะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่า เอช สี่ กับ เอช หนึ่ง สอดคล้องกันไปฝั่งข้างบนอ่ะมันจะไปมันจะหมายถึงว่ากราฟมันจะไปที่ราคาสามสิบเจ็ด นะคะสามสิบเจ็ดซึ่งซึ่งมีโอกาสนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าอ่ะอย่างที่บอกถ้าสมมติว่าใครถืออยู่เมื่อเช้าเป็นสูตร เอ็ม ห้า จริงลงไปแล้วแต่ว่ายืนเหนือค่ะ พอยืนเหนือได้แล้วพุ่งไปต้านต่อไปแบบนี้มันมีแรงแตกเข้ามาหมายถึงว่าจริงๆมันก็ไปที่ต้าน เอช หนึ่ง นั่นแหละนะคะก็รอลุ้นว่าโอเคถ้าไม่ยืนเหนือราคา High เอ็ม ห้า เดิมก็ลุ้นให้กดลงมาแล้ว เอช หนึ่ง เป็น พี เอ sell แบบเนี้ยก็จะเข้าสูตรกันก็จะเข้าสูตรการ sell นะพอ sell มาแล้วก็นะคะต้องรอดูว่าหลุด เอ็ม ห้า ไหม ถ้าหลุด เอ็ม ห้า โอเคลงถ้าหลุด เอ็ม ห้า มาฝั่งนี้คือลง ถ้าไม่หลุดมันจะโยกขึ้นนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ยังตั้งหลักเล่นหน้า sell เพราะว่าเล่นตาม week เล่นตามวัน แต่ว่า H มีแค่ เอช สี่ ที่ขัดแย้งถ้าสมมติว่า เอช สี่ บ่ายสามโมงจบเป็น พี เอ sell โอเคมันก็ลงต่อเหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่าโค้ชแพมอยากให้เทรดแบบเออเทรดแล้วระวังเทรดแล้วก็เอ่อนะคะเทรดคือ safe ที่สุดหนึ่งได้บวกขอให้ได้บวกบวกบวกทุกๆวันก็คือชนะกราฟหาเงินเข้าบ้านนะคะไม่ว่าวันนั้นจะบวกเท่าไหร่ก็คือเก่งหมดเพราะว่าเอ่อเรามาหาเงินทุกวันนะคะ โอเคนะคะโค้ชแพมอัปเดตกราฟทองให้เท่านี้ดังนั้นควรมี เอส แอล ที่ราคาสักสามสิบเอ็ดนะคะถ้าเกินสามสิบเอ็ดไปมันจะมันจะกลายเป็น พี เอ buy หันหัวขึ้นเลยนะ นะคะโอเคนะคะอัปเดตกราฟทองก็รอลุ้นว่า เอช หนึ่ง ตรงนี้จะเป็น พี เอ sell ไหมถ้าเป็นก็มีโอกาสกดลงมาข้างล่างนะคะแล้วก็ลุ้นให้ต่ำกว่า เอ็ม ห้า จะลงได้ดีนะคะคลิปนี้เดี๋ยว